ครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องตัว SoundBar นะครับจาก JBL รุ่น Cinema SB สองห้าศูนย์ นะครับซึ่งใน ที่มีจำหน่ายณปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีตอนนี้ก็จะมีตัว Cinema SB สองห้าศูนย์ แล้วใหญ่ขึ้นไปก็จะเป็นตัว SB สามห้าศูนย์ นะครับเราก็ เลือกตามขนาดของจอเรานะครับการเลือก soundbar ก็คือเลือกตามความกว้างของหน้าจอนะครับตัวนี้เขาก็จะมีบาร์มาให้อ่ะเป็น soundbar ตัวใหญ่มาพร้อมกับซับวูเฟอร์ด้วยคือทั้งสองรุ่นเนี่ยจะมีซับวูเฟอร์เป็นซับวูเฟอร์แบบไร้สายนะครับมาให้เลยแล้วก็มีบลูทูธ built-in ทั้งคู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราใช้จอไซส์ประมาณสักสามสิบสองนิ้วจนถึงสี่สิบนิ้วต้นๆนะครับก็แนะนำเป็นตัวนี้สองห้าศูนย์นะครับสำหรับคนที่ใช้จอขนาดใหญ่นะครับประมาณสักสี่สิบไปปลายขึ้นไปจนถึงห้าสิบกว่าเนี่ยก็แนะนำให้เป็นตัวสามห้าศูนย์นะครับก็มีให้เลือกขนาดกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัวใหญ่เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่สูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับตัวใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ณ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องตัว SB สองห้าศูนย์ กันดูนะครับว่าตัวสองห้าศูนย์เนี่ยมีอะไรกันบ้างอ่าเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันเลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการให้เสียงทีวีดีขึ้นไม่ถึงขนาดว่าจะต้องการเป็น ห้าจุดหนึ่ง Channel เจ็ดจุดหนึ่ง Channel หรือว่าอย่างเช่นคอนโดอย่างเงี้ยก็ไม่เหมาะสมจะใช้งานเนี่ยก็แนะนำเป็น soundbar นะครับเรามาเปิดกล่องกันดูโอ้ข้างในแพ็คแน่นปึ๊บนะครับก็มีการกระทงการกระแทก เดี๋ยวผมดึงตรงนี้ขึ้นมาก่อน อ่ามีอะไรบ้างในนี้ เราจะเจอ rack อ๋อเป็น rack เหล็กนะครับเอาไว้ยึดตัว soundbar เข้ากับกำแพง อ่า อันนี้เป็น rack เหล็กเลย นะครับน่าจะเป็น เหล็กแล้วก็ทำสีเป็นคล้ายๆพ่นทรายสีดำนะครับ แข็งเป๊ก แล้วก็ในนี้ ก็จะมีกล่องมาให้ เดี๋ยวแกะไปพร้อมๆกันนะผมก็ดูดูไปด้วยเพิ่งเคยเปิด soundbar ตัวนี้ครั้งแรกเหมือนกัน นะครับว้าวโหสายไฟจัดเต็มมาก นะครับอลองดู เดี๋ยวผม อ้าวโหสายไฟนะครับ เอ่อ <laughs> จะเยอะไปไหนเนี่ย <laughs> โอ้โหสองเส้นนะครับ สามเส้น สี่เส้น ห้าเส้น แล้วก็หกเส้นโอ้โหมีสายไฟทั้งหมด หกเส้นมาให้นะครับเอ่อเยอะนี่ <laughs> ก็คือก็คือง่ายๆเลยก็คือเขาจะมีให้เราเสียบที่ soundbar กับซับวูเฟอร์นะครับอย่างละคู่ มีเป็นหัวอ่าอยู่สองแบบนี่อันนี้น่าจะเป็นบางประเทศใช้เราไม่ได้ใช้นะครับสมมติหัวที่ใช้ได้เนี่ยทั้งหมดเลยจะมีอยู่ สี่เส้นก็จะมีเป็นแบบชนิดสั้นนะครับดูอันนี้จะยาวกว่าอ้อเข้าใจคิดนะครับ ก็คือมียาวมีสั้นให้ นะครับมีทั้งหมดหกเส้น แล้วก็มีตัวสายมินิ นะครับ อันนี้จะเป็นแจ็คมินิ เดี๋ยวเราไปโฟกัสแป๊บหนึ่งอ่าเป็น mini to อาร์ ซี เอ แล้วก็มี รีโมทของ JBL นี่สวยๆ โฟกัสให้ดูหน้าสวยเลยทีเดียว มีสาย fiber optic นะครับ ไม่ต้องซื้อคู่มืออ่ะก็จะเป็นตัว soundbar ว้าว สวยมากเลย อ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู อ่า นี่ก็จะเป็น ตัว soundbar นะครับ ก็ ยาวประมาณ ผมวัดให้ดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ก็จะประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบหก เซน นะครับ ตัวบาร์ ยาวประมาณ แปดสิบหก เซน มีขาตั้งด้วยนะครับ ด้านหลัง ปื๊ดอ่ะผมโฟกัส ก็จะมีเราจะเห็นมี ยู เอส บี นะครับ มีปุ่ม Subwoofer Pairing อ่ะคือเอาไว้ Pairing กับ Subwoofer นะครับ แล้วก็มี อ้อมีโหมดให้เลือกว่าวางบนโต๊ะ เป็น Table นะครับ จะมีสวิตช์เลือกว่าเป็น Table หรือ Wall อ่าตีกับกำแพง นะครับ แล้วก็จะมีทางด้านนี้ ถ้าสังเกตดูนะครับ อ่าทางด้านในนี่จะมีช่อง fiber optic นะครับ แล้วก็ช่อง อนาล็อกอยู่ แล้วก็ ทางด้านนี้ อ่าจะเห็น อ่ามีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็ช่องเสียบปลั๊กไฟ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวน rack อ่านี่ตัว soundbar นะครับของ JBL ทางในนี้เราส่องส่องดูเนี่ย จริงๆแล้วตรงนี้จะมีเป็น ช่องรับรีโมทอยู่ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมวางก่อน โอ้โห แพ็คหนาแน่นมาก ว้าว ก็จะมีซับวูเฟอร์ เปิด ตัวซับวูเฟอร์ตัวนี้นะครับ จะเป็นซับวูเฟอร์แบบไร้สายแต่ยังไงก็แล้วแต่แต่จะต้องเสียบปลั๊กนะครับซับวูเฟอร์นะครับ ตรงตำแหน่งที่วางซับวูเฟอร์เนี่ยก็จะต้องมีปลั๊กไฟให้เขา เดี๋ยวยกให้ไปอยู่ใกล้ๆ นะครับ ก็จะมีอันนี้จะเป็นช่องปิดอากาศอยู่อ่ะเราก็จะใช้งานก็ต้องเปิดก่อน อ่าเปิดช่องอากาศ เป็นช่องระบายเบสนะครับ bass reflex นะครับ ก็จะมีปุ่ม power ก็คือเราเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม subwoofer pairing เพื่อให้ pairing กับ soundbar ครับตัวนี้ก็เสียบปลั๊กไฟ แล้วก็จะมีตัวดอกลำโพงซับอยู่ทางด้านใต้ อ่านะครับ เดี๋ยวไปดูทดสอบเสียงกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการใช้งานของเจ้าตัว SoundBar เอส บี สองห้าศูนย์ ของ JBL กันสำหรับตัว เอส บี สองห้าศูนย์ นะครับของ JBL ตัวเนี้ยครับชื่อเต็มๆนี่ก็คือ Cinema เอส บี สองห้าศูนย์ เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยตัว Subwoofer นะครับอ่ะอันนี้จะมี Subwoofer อยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัว SoundBar นะครับที่ผมวางเอาไว้ทางด้านล่างนี่ตัว SoundBar นะครับ ตรงขากลมๆนี่ นะครับเขาจะสามารถปรับความระดับความสูงได้ อ่าในกรณีที่เราอยากให้สูงต่ำก็สามารถปรับระดับได้นะครับอ่ะหมุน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 นะครับ ครับก็จะเป็น soundbar นะครับทางด้านหลังเนี่ยนะครับตอนนี้ผมต่อ นะครับสาย fiber optic จากทีวีนะครับเข้าที่ soundbar แล้วแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ซับวูเฟอร์นี่ก็ต้องเสียบปลั๊กเช่นกันนะครับหลังจากที่เราเสียบปลั๊กซับวูเฟอร์เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือตอนนี้ผมจะทำการ pairing ระหว่างตัวซับวูเฟอร์แล้วก็ตัว soundbar ให้ให้เจอกันนะครับเสียบปลั๊กก่อน นะครับ ขั้นแรกเลยก็คือผมจะทำการกดตรงนี้จะมีปุ่มนะครับ ตัว soundbar pairing เรากดตรงนี้ก่อนนะที่ซับวูเฟอร์ก่อนก็ได้ นะครับกดค้างเอาไว้ อ่ะก็จะ ติดกระพริบกระพริบที่ soundbar เองนะครับก็จะมีปุ่ม pairing เหมือนกัน นะครับให้เรากดค้างเอาไว้เหมือนกัน นะครับ ทั้งคู่ก็จะกระพริบเหมือนกัน นะครับตอนนี้กระพริบทั้งคู่เลย นะพอนะครับพอเขาเจอนี่ไฟจะหยุดค้าง นะครับอันนี้เป็นอันติดละ นะครับอ่านี่ก็คือพร้อมใช้งานก็คือหลังจากที่เขากระพริบเมื่อกี้พอเรากด pairing เรียบร้อยปุ๊บไฟสีฟ้าเนี่ยจะค้างนะครับไม่กระพริบละ อ่าเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกัน นะครับซับวูเฟอร์ผมก็วางเอาไว้กับพื้นนะครับอาจจะไม่เห็นนะครับตอนนี้เราจะเห็นแต่ตัว soundbar นะครับก็จะมีรีโมท นะครับ ตัวรีโมทนี่ตอนนี้จะเป็นผมจะลองบลูทูธก่อนนะครับก็กดไปที่บลูทูธอ่าก็จะเจอ นะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าอ่ามันจะมีตัว Cinema เอส บี สองห้าศูนย์ โผล่ขึ้นมานะครับก็กด Connect ไป อ่าแป๊บหนึ่งก็ Connect ได้แล้ว Connect เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาลองเล่นเพลงกัน อ่าเสียงใสกริ้งอ่ะ ก็มี สามารถปรับ volume ได้
You were just another sideshow in a backstreet carnival.
อ่ะครับเดี๋ยวเราไปลองดูหนังกันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมต่อเป็น Optical เอาไว้นะครับจากทีวีนะครับการต่อ soundbar นะครับก็คือแนะนำให้ต่อเป็น fiber optic นะครับจากทีวีซึ่งทีวีส่วนมากเนี่ยก็จะมี fiber optic อยู่แล้วนะครับเราก็ต่อเป็น fiber optic เอาจากทีวีนะครับมาเข้าที่ soundbar นะครับมีอุปกรณ์ เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรนะครับจิ้มเข้าที่ทีวีเลยนะครับเสียงทุกอย่างที่ออกจากทีวีรวมทั้งเสียงทีวีเองด้วยนะครับก็จะมาออกที่ soundbar นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูหนังกันนะครับ ตอนนี้ผมต่อเอาไว้กับเครื่องเล่นหนังนะครับเป็น Hi-Media นะครับผมก็เข้าไปเปิด เราต้องเปลี่ยน Input เป็น Optical ก่อนนะครับตัวนี้จะมีให้เลือกนะครับเป็น Optical ก็คือมีทั้งที่รีโมทนะครับ ดูที่ รีโมทนิดนึง อ่ารีโมทก็จะมีปุ่ม Optical อยู่นะครับเป็นปุ่มนี้ นะครับ Optical แล้วก็หรือว่าที่ตัว บาร์เองก็มีนะครับจะเป็นปุ่มเลือก Input นะครับก็กดเลือกได้เลย นะครับจะมีไฟขึ้น นะครับ ว่าเปลี่ยน Input แล้วเมื่อกี้จากสถานะที่เป็น Bluetooth ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว Optical แทนนะครับผมลองเล่นไฟล์หนังดูแล้วกัน อ่ะครับ หอมปากหอมคอนะครับก็ ต้องบอกว่าตัว soundbar จาก JBL นะครับรุ่น เอส บี สองห้าศูนย์ นี่ต้องบอกว่าเสียงเบสหนักแน่นนะครับก็กระหึ่มสะใจมากๆเลยทีเดียวนะครับก็คือแจ๋วทั้งดูหนังแล้วก็ฟังเพลงนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวก็จะมีที่อยู่แล้วก็รายละเอียดอยู่ข้างล่างนะครับ สำหรับคนที่กำลังพิจารณาหา soundbar คุณภาพดีนะครับในราคาไม่แพงแล้วก็แบรนด์ดังๆอย่าง JBL นะครับกับ ตัว SoundBar เอส บี สองห้าศูนย์ นะครับสำหรับห้องที่ไม่โตมากนะครับสำหรับคอนโดหรือว่าคุณคนที่มีปัญหากับคุณภาพของลำโพงที่ติดมากับทีวีนะครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับและยังมีรุ่นที่ใหญ่ขึ้นอีกนะครับแล้วก็เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยนะครับแต่สำหรับคนที่เอ้ยสำหรับแค่นี้ฉันก็ happy แล้วนะครับลองมาฟังได้ที่ LENNSHOP นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษพร้อมกับข้อเสนอพิเศษพิเศษนะครับสนใจลองมาฟังกันได้ดูแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ผมนุกนะครับจาก LENNSHOP ก็ลาไปก่อนแค่นี้แล้วเดี๋ยวมีผลิตภัณฑ์แจ๋วๆอะไรกันจะนำมาเสนออีกนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ